อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระนอนนะครับ ก็ไปกราบไหว้สักการะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย วัดที่นี่เป็นวัดที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราไปวัดที่ห้ากันเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน วัดที่ วัดที่ห้านะครับ เจอกันเลยครับผม อ่าสวัสดีกันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้เราไป วัดที่สี่นะครับ วัดพระนอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดข่อยนะครับ ผมก็ห่างกันไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในนะครับ ชมบรรยากาศไปกราบไหว้ข้างในนะครับ ผมไปกันเลยครับ
อาจจะเป็นขนมบรรจุไว้ใต้ฐานพระประธานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ดวงชะตาของท่าน น้อม น้อมรับวัตถุมงคล ลูกค่ะหลวงพ่อทันใจเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของวัดคอยมีให้มาแก้แม่นางหลวงเหลือปล่อยส้มผลไม้บายสีห
สร้างใหม่เป็นท่านต่างๆเพราะบุญนำส่งผลตามกันที่บุญกรรมบางท่านเป็นข้าราชการบางท่านอาจจะทำกรรมเป็นเพราะบุญกรรมที่ลูกเกิดมา ของคุณก็ลูกลงมาเลย แล้วค่อยๆ
ไอ้ไข่บอกแม่ถูกพ่อถูกรักช่วยไข่สร้างโบสถ์ด้วย
อ่าโอเคนะครับ เราก็ขึ้นไปกราบไหว้ วัดข่อยนะครับ
ขอเชิญขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะคะไอ้ไข่บอกพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยไอ้ไข่สร้างโบสถ์หน่อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเป็นวัดที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ วัดที่หกกันนะครับผมเจอกันนะครับไปกันเลยครับ
ถ้าแม่ขอให้แม่รวย
อะไรอะหนูเอ๋ย มันไม่ขายน้ำส้มนะลูก โอ้โห
ไปเลย
ค่าน้ำส้ม ขายได้เยอะก็ยังไม่เจอปลาเลย
อ่าสวัสดีอีกรอบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่หกนะครับวัดมหาธาตุวรวิหารนะครับผมก็อยู่อ่าละแวกใกล้ๆกันกับวัดที่ห้า วัดที่สี่ที่ห้านะครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตกราบไหว้ก่อนนะครับผมบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ วัดวัดที่หกนะครับ วันนี้ พวกพี่ๆเขาจะพาไปประมาณเก้าวัดนะครับผม บรรยากาศฝนตกทั้งวันแน่วันนี้นะครับผม นี่ครับ ขออนุญาตกราบไหว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็ไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ วัดมหาธาตุนะครับ อันนี้เป็นวัดที่หกนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่วัดที่เจ็ดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันวัดที่เจ็ดที่ไหนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมไปกันเลยครับ อ่ะ สวัสดีอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดถ้ำเขาหลวงนะครับผมเป็นวัดที่เจ็ดนะครับเราไม่สามารถเอากล้องใหญ่ถ่ายได้นะครับต้องเอา โกโปรถ่ายนะครับผมเนื่องจากดูครับฝนฝนนะครับผม โอ้เป็นอุปสรรคของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบเมตรนะครับผม ครั้งแรกนะครับ ข้างในเห็นภาพ เอ่อเห็นภาพ ตรงที่อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ก็สวยสดงดงามนะครับผม เดี๋ยว เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปถ้ำนะครับผม นี่ วันนี้ก็ อุปสรรคในการถ่ายก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีฝนนะครับผม โอ้ งดงามมากครับ ไป สวยงามครับ สวยงาม หินย้อยครับ หินย้อย โอ้ย โอ้ งดงามครับ เราก็ได้ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินลงไปกราบไหว้ข้างล่างนะครับผม ไม่รู้ว่าแสงจะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว เดินลงไปข้างล่างครับ สวยสดงดงามครับ ครั้งแรก ของผมนะครับที่ อันนี้น่าจะเป็นรอยตัดนะครับ ระวังตก นี่ครับ โอ้ กว้างขวางครับ อันนี้คือเราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับผม ระวังหมื่นนะครับ ระวังหมื่น
ที่นี่เลยนะเมื่อก่อนอะ
แล้วทางลงเลยแต่ตรงนี้สวยมากเลยนะ
งดงามมากครับ โอ้โหอันนี้เป็นช่องของปากถ้ำ มีแสงสว่างเข้ามานะครับผม สวยสดงดงาม เลยทีเดียวนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นยอด นะครับ อู้ลึกพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกราบไหว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงดวงดูนะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภกลับไปบ้านนะครับ วัด ถ้ำเขาหลวงนะครับเป็นวัดที่เจ็ดที่เรามาวันนี้นะครับผม ขออนุญาตเขย่าเซียมซีแป๊บนึงนะครับ
เอามือไหว้อย่างนี้สิลูกเอาวาง
สาธุ ระวังถือหัว พญานาค คือว่ามีพญานาค
โน่นข้างบนไม่ขึ้น อันตราย มา
โอ้ เชิญเนี่ย ทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ข้างในไม่ลื่นเนาะ
อ่ะโอเคนะครับผมนี่เป็นวัดที่เจ็ดนะครับ วัดถ้ำเขาหลวงนะครับผม เพชรบุรีนะครับ เราก็ <laughs> กองช่างพี่ นี่ครับ กับ พวกพี่ๆเขานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปวัดที่แปดนะครับใช่ไหมพี่ วัดที่แปด ไม่ตอนนี้เหนื่อยอยู่นะครับผม วัดที่แปดก็ลงไปข้างล่างนะครับเป็นถ้ำนะครับผมก็ สวยสดงดงามนะครับผม สง่างามเสียดาย ไม่มีพญานาคถ้าทำพญานาคเนาะน่าจะ สวยงดงามเลย โอเคครับไว้เจอกันที่ วัดหน้านะครับวัดที่แปดนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ